โอเคท่านผู้ชมวันนี้เรากลับมาสู่เกม Roblox ในโหมดหนึ่งที่ผมบอกผมเพิ่งเข้ามาผมไปเจอมามันเหมือนเกมดอท่านผู้ชมแต่มันชื่อว่าเกมมูรานิธิอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยแหละเนี่ยมันชื่อเกมมันอะ มันเหมือนดออะท่านผู้ชมแต่มันไม่ใช่ดอเพราะตอนที่ผมเข้ามามันมีขึ้น achievement ว่าเพิ่งเข้ามา เห็นไหมนะผมยังไม่เคยเล่นเลยนะผมไม่รู้นะว่ามันเป็นแนวแบบไหนแต่มันก็ไม่น่าพ้นแนวดอเหมือนกันนั่นแหละ โอเคผู้สร้างน่าจะเป็นคนคนเดียวกันนะเนี่ย ไปหาห้องเล่นก่อนแป๊บนึง มา มันเหมือนดอไหมล่ะ มันเหมือนดอแต่เป็นด่านเหมืองใช่ไหม โอ้โห มันดอปะวะ <laughs> แต่เป็นด่านเหมืองอะ โอ้ โอ้ ฉากอะไรสวยดิเว้ย แม่งเอ้ย ไปไงต่อวะ ไอ้ห่าแล้วกูไม่เคยเล่นในด่านตรงนี้ด้วยมันไงต่อ อ๋อเหมือนดอเป๊ะๆเลยนี่หว่า อ๋อโอเค ภาพอะไรมันสวยดีนะ แต่ทำไมเมาส์มันช้าจังวะ อยากหาเกมอะไรตื่นเต้นน่ะไฟฉายไม่มีอ่ะ ลืมไปว่าไม่ต้องซื้อด้วยดีกว่า โอ้ยกดวิ่งไม่ได้ งานงอกละ มันจะมีอะไรวะเฮ้ย กูเห็นแล้วเห็นลูกตาแล้ว แต่เข้าไปปุ๊บมันดึงกระชากเข้าไปเลย มีไฟฉายบ้างไหม เฮ้ย และไอ้คนที่เป็นโรคหัวใจอย่างกูมาเล่นยี่ทำห่าอะไรเกมแบบนี้วะเนี่ย แม่งรู้สึกอยากให้หัวใจเลยกระชุ่มกระชวยสักหน่อย มา แต่ต้องยอมรับเลยว่าภาพมันสวยจริง แต่ภาพมันสวยเกินไปอ่ะโอ้โห ได้ฟีลลิ่งมาก ต้องการของอ่ะ อ๋อเหมือนกันเหมือนกันเหมือนกันอ๋อนึกว่าจะมีตัวอะไรใหม่ๆมา โอ้โหแม่งมืดตึบเลย ภาพแม่งสวยเกินไปก็มันเหมือนจะดีนะ แต่แนว horror เนี่ยภาพสวยเกินไปเดียวโอ้โหพ่อคุณ เอา ไปไงต่อเฮ้ยเฮ้ยเหี้ยโอ้ โหควยเฮ้ย ช้า ช้าเลยกู เฮ้ยเหี้ยเอ้ย อ๋อทางนี้ทางนี้ กูยังไม่ทันได้เปิดมึงดึงหน้ากูเข้าไปเลยอ่ะ แม่งไฟฉายแบตหมด แล้วแม่งมืดซะด้วย ใช่ทางนี้ปะวะเหมือนจะไม่ใช่ โอ้ย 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 คลิปนี้อาจจะมีคำหยาบหน่อยนะท่านผู้ชมเอ้ย กูขอไฟฉายหน่อย และไอ้ก้อนนี่มันคืออะไรวะไม่ใช่ถ่านเหรอ ต้องรื้อหาไฟอ่ะ กูเห็นได้ฮะ แม่ก็ให้ที่อยู่กูมา อะไรวะ คืออะไร ไอ้สัสเฮ้ยเฮ้ยคุยภาพสวยเกินไปก็ไม่ดี อะไร อะไร อะไรวะ อะไร เอาอะไรวะ เอาไอ้กูโดนเอา อะไร อะไร กูโดนอะไรวะเนี่ย โอเคท่านผู้ชม ผมต้องขอจบในวันนี้ก่อนนะอะไรก็ไม่รู้เนี่ย ภาพสวยเกินไปมันก็โคตรน่ากลัวเลย โอเคผมขอจบคลิปนี้ก่อนนะโอเคบาย